สหรัฐอเมริกาบอกว่าเราได้บรรลุดีลการค้าระหว่างไทยกับ กัมพูชาเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมกันเลยนะคะก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่โดนัลด์ทรัมป์ได้เคยเอามากดดันไทยของเรานะคะว่าถ้ายังไม่หยุดรบกันยังไม่หยุดยิงเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ได้มี สิ่งที่จะได้จากเรื่องของการเจรจาเรื่องของภาษีนะคะแต่ว่าหลังจากหยุดยิงเรียบร้อยโดนัลด์ทรัมป์ออกมาประกาศผลงานว่านี่เป็นผลงานชิ้นโบแดงของฉันของอเมริกาแล้วก็นี่เห็นไหมทำตามที่ฉันต้องการเนี่ยเธอก็จะได้บรรลุข้อตกลงทางด้านของภาษี เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ฮอเวิร์ด ลุตนิกค่ะรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนะคะได้ ระบุว่าสหรัฐนั้นได้บรรลุข้อตกลงทางการค้าระหว่างไทยกับกัมพูชาเรียบร้อยแล้วนะคะบรรลุข้อตกลงทางการค้าระหว่างอเมริกากับไทยแล้วก็อเมริกากับกัมพูชาไม่กี่วันหลังจากที่ทั้งสองประเทศนั้นได้ตกลงหยุดยิงกันนะคะตามข้อเรียกร้องของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะโดยรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐไม่ได้บอกนะคะว่าตัวเลขจะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งแปลก อันนี้แปลก คือปกติแล้วเนี่ยถ้าบรรลุของแต่ละประเทศเนี่ยจะต้องมีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะว่าเออประเทศนี้คุยเรียบร้อยแล้วได้เท่าไหร่ยังไงเหมือนกับหลายๆครั้งที่เราเอาตัวเลขมารายงานกันและจริงๆวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ไทยกับกัมพูชาที่เขาบอกว่าบรรลุนะคะวันนี้เกาหลีใต้ก็บรรลุข้อตกลงเช่นเดียวกันตัวเลขออกมาเรียบร้อยว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็แปลกใจว่าทำไมพอบอกว่าไทยกับกัมพูชาบรรลุแล้วแต่ไม่ยอมบอกว่าตัวเลขเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้มีการอธิบายรายละเอียดอะไรทั้งนั้นนะคะโดยไทยกับกัมพูชาเนี่ยโดนเรียกเก็บภาษีที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คำว่าบรรลุที่ว่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเลขนั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งล่าสุดคุณพิชัยชุนหาวชิระนะคะรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นหัวหน้าทีม ที่ไปพูดคุยเจรจาที่อเมริกาเนี่ยก็โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียนะคะว่าช่วงนี้มีคำถามจากประชาชนและก็ภาคธุรกิจว่าไทยจะถูกเก็บภาษีการค้าใหม่จากสหรัฐภายใต้นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์อยู่ที่เท่าไหร่ ขอชี้แจงว่าขณะนี้ยังไม่แจ้งผลอย่างเป็นทางการแต่คาดว่าจะได้รับแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทีมเจรจาของไทยทำงานอย่างเต็มที่รอบคอบในทุกมิติทั้งข้อมูลการค้ากฎหมายระหว่างประเทศผลกระทบต่อการผลิตส่งออกและความมั่นคงทางเศรษฐกิจค่ะ คุณพิชัยบอกว่าเราได้เสนอเงื่อนไขที่ไทยยอมรับได้โดยมีเป้าหมายรักษาผลประโยชน์สูงสุดของประเทศเราวิเคราะห์ข้อเรียกร้องจากสหรัฐอย่างรอบด้านแม้ผลลัพธ์ยังไม่แน่ชัดแต่ขอยืนยันว่าทีมไทยไม่เคยนิ่งเฉยหรือประนีประนอมง่ายๆทุกการตัดสินใจผ่านการวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาตินะคะ อ่าบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้กับความท้าทายรอบด้านเราจะสู้ไปด้วยกัน ตัวเลขยังไม่เปิดเผยแต่คิดว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ภายในพรุ่งนี้ค่ะ ตามที่คุณพิชัยคาดการณ์ก็ตัวเลขน่าจะออกมา ไม่รู้นะ มีคนคาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบ หรือเปล่าอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็รอติดตามกันละกัน แต่ว่าก็อย่างน้อยอย่างน้อยก็ถือว่า ได้ ได้ ตรงตามเวลาที่ทำได้ขีดเส้นตายเอาไว้ แต่เราหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่า จะไม่ได้มีการไปต่อรองพูดคุยหรืออะไรกันที่มันไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเรื่องของสงครามตรงชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชานะคะ หวังว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเหมือนกับที่นักข่าวสำนักหนึ่งได้ถามคุณภูมิธรรม แล้วก็เป็นคำถามที่แบบโอ้โห ตรงไปตรงมามากๆ หลายท่านน่าจะได้ ดูคลิปนี้กันไปแล้วเนี่ยนะคะ เป็นข่าวเมื่อประมาณสองวันที่แล้วมั้ง สองสาม วันที่แล้ว ที่นักข่าวท่านนี้ก็เป็นนักข่าวสายเศรษฐกิจด้วยนะคะ เออไม่ไม่ได้สายเศรษฐกิจแล้วค่ะ แต่ว่าอยู่ในสื่อที่เน้นหนักไปที่เรื่องของธุรกิจด้วยเศรษฐกิจด้วยนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยเอ่อคงไม่ได้เอาเรื่องของภาษีของทรัมป์ไปผูกคอทหารใช่ไหม ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปกดดันทหารใช่หรือไม่เนี่ยนะคะ ก็ทำให้คุณภูมิธรรมก็ เดินหนีออกไปเลยนะคะ ไม่ได้ตอบอะไรอะแต่ก็ รอดูพรุ่งนี้กันแล้วกันว่าตัวเลขจะเป็นเท่าไหร่